หลายคนอาจจะประสบปัญหาในด้านการซื้อไมค์ dynamic มาหรือว่าไมค์ ribbon มานะฮะแล้วใช้ในการอัดเสียงอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าได้ output ที่เบาเกินไปนะครับผมวันนี้ผมมีตัวช่วยครับผม สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Pro Review เช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับผมโซอีกเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำทางด้านของ Radial McBoost นะครับผม pre ไมค์ระดับ Class A ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ Dynamic ไมค์ Ribbon หรือไมค์อะไรก็ตามแต่นะสามารถ boost สัญญาณได้ถึง ยี่สิบห้า เดซิเบลกันเลยนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้กันเลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูความพิเศษของเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับผมตัวนี้เป็น pre ไมค์ Class A นะครับผมมีวงจรขยายแบบ เจ เอฟ อี ที นะครับเป็นวงจรขยายระดับพรีเมียมกันเลยทีเดียวนะครับผมสามารถ boost สัญญาณได้ถึง ยี่สิบห้า เดซิเบลนั่นเองนะฮะแล้วก็เหมาะสำหรับไมค์ dynamic และ ribbon โดยเฉพาะรับการจ่ายไฟโดย สี่สิบแปด โวลต์ Phantom Power นะครับเชื่อมต่อด้วย เอ็กซ์ แอล อาร์ สาม pin นะฮะทั้งภาคเข้าแล้วก็ภาคออก Input และ Output เลยทีเดียวนะครับ Frequency Response อยู่ที่ สามสิบถึงสามหมื่น เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าขยายสัญญาณได้ครอบคลุมทุกย่านกันเลยทีเดียวนะฮะที่สำคัญนะฮะกระทัดรัดมากๆ สามารถพกพาไปทำงานนอกสถานที่ได้แบบสะดวกสบายมากๆด้วยครับทุกคนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการใช้งานของเจ้าตัวนี้กันครับผมไปดูเลย ต่อไปจะเป็นการทดสอบฟังก์ชันของ McBoost แล้วก็เป็นการฟังเสียงที่ผ่านเจ้าตัว pre ไมค์ของเขาไปในตัวเลยแล้วกันนะครับผมทางขวามือของผมก็คือ gain นะฮะ มี min และก็ max นะครับต่ำสุดจะ boost อยู่ที่ สี่ เดซิเบลนะฮะผมแล้วก็ max ของเขาอยู่ที่ ยี่สิบห้า เดซิเบล ฟังก์ชัน gain ตัวนี้นะครับผมจะสามารถเชื่อมโยงกับทางด้านของ level ฟังก์ชันข้างบนสุดนะครับ VARI ตรงนี้นะครับผมหรือว่า Vary นั่นเอง เมื่อเรากดไปที่ปุ่มบนสุดตรงนี้จะสามารถ control gain ได้อย่างอิสระเลยนะครับผมเมื่อผมบิด gain ขึ้นไปสังเกตว่าเสียงก็จะดังขึ้นนะครับผม ถัดมาเมื่อเรากดไปตรงที่เขียนว่า full ตรงนี้นะครับผมเป็นการ boost gain max สุดเลยนะครับก็คือ ยี่สิบห้า ดี บี กันเลยนะเดี๋ยวผมลองกดไปดูนะครับผมจะสังเกตได้ว่าสัญญาณเนี่ยดังขึ้นมามากเลยนะครับผมและ half ตรงนี้ก็คือครึ่งหนึ่งนะครับผมก็คือ สิบสองจุดห้า เดซิเบลนั่นเองนะเดี๋ยวลองกดดูนะฮะ นี่ครับผมก็จะลดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับผมฟังก์ชันถัดไปนะฮะคือฟังก์ชัน load นั่นเอง ปรับได้ สาม แบบนะครับ มี low มี mid และก็มี high เป็นการควบคุมทางด้านของ frequency หรือว่าย่านความถี่นั่นเอง ว่าเราต้องการเติมเต็มสัญญาณประเภทไหนนะแล้วก็ต้องการโทนเสียงที่ได้ออกมาเนี่ยเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ low นะครับผมโทนเสียงก็จะมีความแน่นแล้วก็มีความนุ่มนะครับเดี๋ยวปรับมาที่ mid กันนะครับผมนี่สว่างขึ้นมาเลยนะฮะทุกคนสวัสดีครับสว่างเลยนะครับผม ถ้ายังสว่างไม่พอนะครับผมมี high อีกนะครับผมทุกคน นี่ฮะ เสียงผมจะคมชัดขึ้นมาเลยนะฮะ ถือว่าฟังก์ชันเนี่ยครอบคลุมมากๆ คือไม่ได้ขยายอย่างเดียวนะฮะ เลือกย่านความถี่ที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ เป็นไงฮะ ฟังเสียงสำหรับเจ้าตัว McBoost ถือว่าพร้อมใช้งานและก็มีประสิทธิภาพของเสียงที่มากขึ้นมากๆเลยนะฮะ จะสังเกตได้ว่าได้โทนเสียงที่แน่น และก็ใสแล้วก็ดังขึ้นมากๆนะครับผม ได้สัญญาณที่เต็มมากๆนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับฟังก์ชันการใช้งานนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวลองไปทดสอบทางด้านการร้องเพลงกันบ้างนะฮะว่าจะสามารถเติมเต็มสัญญาณที่ Dynamic Range กว้างๆอย่างการร้องเพลงเนี่ยได้ดีแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูกันเลยฮะ
Another summer day is come and gone away in Paris and Rome, but I wanna go home. Mm-hmm. Maybe surrounded by a million people and I see feel all alone. I just wanna go home. Oh, I miss you, you know. Another summer day is come and gone away in Paris and Rome, but I wanna go home. Mm-hmm. Maybe surrounded by a million people and I see feel all alone. I just wanna go home. Oh, I miss you, you know. Another summer day is come and gone away in Paris and Rome, but I wanna go home. Mm-hmm. Maybe surrounded by a million people and I see feel all alone. I just wanna go home. Oh, I miss you, you know.
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนหลังจากได้ลองฟังเสียงที่ผ่านเจ้าตัว McBoost แล้วนะครับผมบอกเลยว่าได้โทนที่สว่างแน่นและก็มีมวลขึ้นมากๆเลยนะครับผมไม่เพียงแค่ boost สัญญาณเฉพาะเดซิเบลเท่านั้นบอกเลยว่า boost ย่านต่างๆขึ้นมาด้วยนะครับหลังจากที่ผ่านแล้วเสียงดูแพงขึ้นมาทันทีเลยครับทุกคนตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับเนื่องจากขนาดที่กระทัดรัดแล้วก็ประสิทธิภาพที่เต็มเปี่ยมมากๆนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากเข้ามาลองสินค้าว่าเสียงมันดีขึ้นจริง ๆ หรือเปล่านะครับผมเข้ามาได้ที่ร้านเราเลยนะครับผม Millionhead Pro-Audio นะฮะอยู่ที่ซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สามสิบ นะฮะหรือว่าข้างๆกับมหาวิทยาลัย เอ แบค หัวหมากนั่นเองนะครับหรือว่าเยื้องๆกับสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานนั่นเอง ลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้ามาที่หน้าร้านนะครับผมสามารถติดต่อได้ช่องทางออนไลน์ ตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ insert ไว้ให้นะครับผมแล้วก็ฝากด้วยสำหรับ McBoost สำหรับคลิปหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนที่น่าสนใจ แล้วก็อยากมาแนะนำเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ Pro Review ของเราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีจ้า